ขออนุญาตครับ เรียนท่านประธาน และก็หัวหน้าภาคส่วน ภาคส่วนต่างๆนะครับผมสมบูรณ์มือระยะนะครับประธานชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็อยากจะนำเรียนนะครับในเรื่องของ ไอ ที เอ นะครับ ซึ่งทางของชมรม STRONG นะครับ เราเป็นภาคประชาสังคมนะครับที่กระจาย สมาชิกนะครับตอนนี้ลงไป เกือบทุกพื้นที่นะครับฝังตัวอยู่เป็นผู้นำหมู่บ้านและก็เป็น ภาคส่วนของหน่วยงานต่างๆนะครับ ซึ่งผลของการแจ้งนะครับการแจ้ง ในเรื่องของข้อมูลต่างๆมาในเพจนะครับซึ่งเรา มีเพจของชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตนะครับทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย หลายๆข้อมูลนะครับที่มีสมาชิกเนี่ยที่ฝังตัวอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้าน นะครับได้ส่งข้อมูลเข้ามา เมื่อเราไปไปดูนะครับกับในการเปรียบเทียบของ ไอ ที เอ นะครับ บางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับ ขัดแย้งกันนะครับขัดแย้งกับความเป็นจริงนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆนะครับบางทีเนี่ยบาง องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย ได้ระดับที่ดีเยี่ยมนะครับแต่ ในส่วนของภาคประชาชนนะครับที่มีชมรม STRONG ฝังอยู่ในในส่วนลึกในส่วนตรงนั้น กลับ มีสิ่งก่อสร้างหรือว่ามีการโครงการต่างๆที่มันส่อนะครับให้เห็นถึงสิ่งผิดปกติอยู่มากมายนะครับทีนี้เนี่ยทางชมรม STRONG เนี่ยเราก็มีอำนาจเฉพาะเป็นภาคประชาชนนะครับไม่สามารถที่จะลงไปตรวจในข้อมูลต่างๆที่มันเป็นข้อมูลลึกได้ นะครับ ผมเองนะครับแล้วก็เคยมีการประชุมเนี่ยในส่วนของชมรม STRONG เนี่ย เรายังแนะนะครับเรายังเสนอให้หน่วยงานนะครับ ว่าให้ติดแปะ คิว อาร์ Code เข้าไปในในป้ายโครงการนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับที่ผ่านไปมาหรือประชาชนที่เขาสนใจนะครับหรือว่ามองเห็นในสิ่งตรงนั้นว่ามันผิดปกติมันส่อในการที่จะทุจริตนะครับไม่ใช่เราคอยให้ทุจริตแล้วเราไปลงไปดำเนินการนะครับตรงนั้นคือสิ่ง ที่มันเกิดการสูญเสียในส่วนของภาษีนะครับ ทีนี้ประชาชนสงสัยเนี่ยถ้ามันมี คิว อาร์ Code นะครับมันสามารถที่จะสแกนแล้วก็จะได้รู้ว่าโครงการตรงนี้นะ ใครมันเป็นผู้รับผิดชอบงบประมาณเท่าไหร่ นะครับ มันสามารถที่จะรู้ได้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปเที่ยวค้นใน ไอ้ ส่วน ของส่วนต่างๆอยู่นะครับประชาชนก็ทำไม่ถูกนะครับ ก็ทำไม่ถูกทีนี้เนี่ยช่องทางนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยในภาคประชาชนเนี่ย ผมอยากจะนำเสนอนะครับทางจังหวัดเนี่ยว่า ให้มีคำสั่งหรือว่ามี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยลงไปทางอำเภอนะครับเกี่ยวกับให้ประชาชนภาคประชาสังคมเนี่ย เมื่อเขาขอข้อมูลนะครับ ให้ช่วยอำนวยความสะดวกให้ความร่วมมือด้วยนะครับเพราะส่วนมากเนี่ยเราไปอบตเนี่ยเขาก็ไม่ให้นะครับประชาชนเนี่ย จริงๆแล้วเงินเหล่านั้นมันเป็นภาษีประชาชนที่เอาไปสร้างนะครับ เมื่อเขาไม่ให้เราก็ไม่มีอำนาจนะครับต้องไปเอาปปทไปต้องเอาปปชไปเนี่ยเพื่อที่จะ นำไปขอข้อมูลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่สะดวกนะครับเพราะบางครั้งในหน่วยงานต่างๆเนี่ย เมื่อเขาส่อทุจริตในการใช้ภาษีเนี่ยเขาก็เกิดการตื่นตัวกันเสียก่อนนะครับ นี่คือเป็นประเด็นปัญหาสำคัญอยากได้จังหวัดนะครับหรือไม่ก็ให้เปิดช่องทางนะครับให้ภาคประชาชนเนี่ยสามารถที่จะ สื่อสารโดยตรงได้เลย สมมติว่าผมเนี่ยอยู่อำเภอกาญจนดิษฐ์ผมไปเห็นโครงการโครงการหนึ่งเนี่ยหรือว่าทีมงานไปเห็นเนี่ย มันส่อที่จะทุจริตแล้ว อย่างน้อยๆป้ายไม่ติดนี่ก็ทุจริตแล้วนะครับส่อแล้ว เพราะบางโครงการป้ายยังไม่ติดเลยนะครับมันส่อถึงอะไร เนี่ยคือปัญหา มันเป็นปัญหานะครับถ้าป้ายไม่ติดถึงป้ายติดนะครับถ้ามันส่อว่ามันจะหมดสัญญาขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะ เปิดช่องทางของจังหวัดเราก็เข้ามาได้ครับ เข้ามาร้องเรียนหรือว่าเข้ามาโดยลับๆนะครับกับทางจังหวัดซึ่งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลในส่วนข้อมูลตรงนี้แล้วก็ให้ภาคส่วนที่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยลงไปกรวดนะครับลงไปดูแลตามข้อมูลที่พวกเราเนี่ยให้มา อย่างน้อยๆสตรองนะครับเมื่อเราส่งข้อมูลเนี่ยเราต้องกรวดก่อน เพราะมิฉะนั้นนะครับมันจะโดนร้องโดนฟ้องเป็น เป็นเป็น ปัญหาทางข้อกฎหมายกันอีกนะครับให้จังหวัดเนี่ยส่งคนเข้าไปเลยนะครับไปดูก่อนว่าอำเภอเนี่ยคุณไปจัดสร้างเนี่ยประปาเนี่ยซึ่งตอนนี้ประปานะครับอยู่เดเป็นอนุสาวรีย์เต็มไปหมดนะครับ เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าอำเภอเนี่ยเขาเขาเขารู้หรือเปล่าครับ ว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไปทำไว้เนี่ย เพราะว่าประมาณจะตีคืนเนี่ย ไม่ได้ไปเทสน้ำเลยนะครับว่าตรงนั้นมันมีน้ำหรือเปล่า ไปก่อถังประปาขึ้นเดไปสี่ห้าล้านนะครับ หลังจากนั้นแหละทำเสร็จงบประมาณใช้แล้วไปเทสน้ำน้ำมันใช้ไม่ได้อะครับ หลายหลายที่นะครับ มีประปาเหมือนกับหอคอยแหละครับน้ำไม่มีไม่ได้ใช้แม้แต่วันเดียวนะครับซึ่งมันไม่ตรงกับโครงการที่เขียนไปเลย แล้วเวลาเขียนโครงการอนุมัติมาได้อย่างไรอะครับ อนุมัติให้เขาทำได้อย่างไรงบประมาณจ่ายได้อย่างไร ห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านเป็นสิบล้านก็มีนะครับประปาบางตัวเนี่ย พอทำเสร็จไปเจาะน้ำใช้งบประมาณไปแล้ว เวลาไปเจาะน้ำน้ำไม่มี เนี่ยครับบางทีสามปีสี่ปีห้าปีที่เราลงไปตรวจนี่มันไม่ได้ใช้นะครับประโยชน์มันจะเกิดได้ยังไงกับประชาชนนะครับ เนี่ยผมขอฝากทางจังหวัดด้วยนะครับเปิดช่องทางให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะส่งข้อมูลให้กับจังหวัดโดยตรงครับไม่ต้องผ่านใคร ตรงนี้ผมขอฝากขอขอตรงนี้สักนิดนะครับขอตรงนี้สักนิดแล้วผมจะเอาทีมงานเนี่ย ส่งไปโดยตรงถึงท่านผู้ว่านะครับ นะครับฝากตรงนี้ไปด้วยนะครับ
เอาเอาปปชเราพลังจังหวัด
คือทางปปชเนี่ยจริงๆแล้วภาคประชาสังคมไอ้ของผมเองสตรองเนี่ยเราก็ผูกกับปปชปปทอยู่แล้วเป็นภาคีเครือข่ายอยู่แล้วครับแต่ทีนี้ความสะดวกของหน่วยงานที่รับผิดชอบเหมือนว่าอำเภอเนี่ยไปเกิดที่หมู่บ้านอย่างน้อยๆในอำเภอนะครับถ้าเรามีหนังสือหรือขอข้อมูลไปที่ผมบอกว่าต้องให้ข้อมูลกับพวกเราด้วยในฐานะประชาชนไม่ใช่ไปต้องกีดกันเดี๋ยวระเบียบนู้นเดี๋ยวระเบียบนี้ ถ้าไม่ได้นะครับคือถ้าเป็นจังหวัดจังหวัดสามารถสั่งได้เลยนะครับตรงนี้เปิดช่องทางให้พวกเราด้วยนะครับ คือปปทกับปปชนี่ไม่ต้องครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นภาคีเครือข่ายทำงานร่วมกันอยู่แล้ว นะครับ
เอาไม่ได้เอาไง
ขออนุญาตครับ จริงๆแล้วการขอข้อมูลข่าวสารจากส่วนราชการเนี่ยมันก็สามารถดำเนินการได้ตามพรบอยู่แล้วพรบ การข้อมูลข่าวสารทางราชการซึ่งผมว่า ส่วนราชการเนี่ยอาจจะ อาจจะยัง ไม่เข้าใจในพรบตัวนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าทาง ผู้แทนทางชมรมสตรเนี่ยต้องการเราก็ จังหวัดอาจจะมีหนังสือได้ในเรื่องของการชี้แจงทำความเข้าใจเรื่องพรบตัวนี้นะครับในการให้ข้อมูลข่าวสารซึ่งข้อมูลข่าวสารแต่ละประเภทเนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่าให้ได้หรือให้ได้แค่ไหนนะครับแต่ตรงนี้นะก็คงเป็นการประชาสัมพันธ์แต่ว่าถ้าให้ท่านผู้ว่าสั่งการลงไปเลยว่าอย่างนี้มองว่ามันอาจจะลำบาก
เดี๋ยวนะขออนุญาตเสริมอีกนิดนะครับ คือคือที่ชมรมสตรองเราบอกไม่ใช่ให้ผู้ว่าสั่งการลงไปนะครับว่าต้องให้ข้อมูลกับภาคประชาชนนะครับไม่ใช่ คือข้อมูลที่มันเปิดเผยได้เหมือนโครงการการจัดทำงบประมาณอย่างนี้ครับ ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับภาษีของประชาชนทุกคนพวกท่านก็เสียภาษีนะครับเวลาเงินเดือนเนี่ยมันก็ต้องหักภาษีคือทุกคนที่เป็นประชาชนหายใจอยู่นี่ต้องเสียภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่ใช่ไม่เข้าใจนะครับเราบริบทของสตรองเราก็รู้นะครับว่าข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยมันมันคือเขาไม่ให้เปิดเผย เขาปิดบังแต่เรื่องของโครงการที่เรากำลังดำเนินการเนี่ยเรื่องของมันเกี่ยวพันกับ ไอ ที เอ พวกนี้นะครับเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวโยงไม่ใช่ไปให้เปิดเผยในสิ่งที่กฎหมายห้ามบังคับ ไม่ใช่ตรงนั้นนะครับ เอาเกี่ยวกับการก่อสร้างถนนหนทางการก่อสร้างเอ่อ เอ่อเกี่ยวกับโครงโครงสร้างโรงเรือนพวกนี้ครับ คือเอาที่จังหวัดมองแล้วมันไม่ผิดระเบียบนะครับเอาเท่านั้นพอ เปิดช่องทางว่าเดี๋ยวเราจะสื่อสารเข้ามาในช่องของทางจังหวัดถ้าว่าเปิดเผยไม่ได้เราก็ไม่ไม่ติดใจนะครับเราจะดำเนินการไปในเรื่องของ นำปปชลงไปนำปปทลงไปนะครับตรงนี้ไปขอข้อมูลได้นะครับไม่ใช่เราไม่รู้กฎหมายนะครับสตรองรู้กฎหมายนะครับ ผมไม่ได้บังคับว่าผู้ว่าเนี่ยจะต้อง ทุกเคสจะต้องทุกอย่างนะครับซึ่งมันผิดระเบียบก็ไม่ต้องให้ครับ เราเองเราจะเอาภาคส่วนที่เรามีภาคีกันเหมือนปปทเนี่ยเราก็ทำหนังสือกันอยู่ประจำนะครับลงไปตรวจนาฬิกาอย่างเนี้ย ประชาชนบอกว่ามันแพง แต่คนที่สร้างเขาบอกว่าไม่แพง ทำไมไม่แพงอะครับประชาชนก็เสียภาษี ผมป่านนี้ไปกันลงไปปปชลงปปทลงไปพอไปตรวจได้แพงไม่แพงก็แถลงมาสิครับ พอแถลงแล้วก็จบนะครับ นาฬิกาเรือนหนึ่งเป็นแสนอย่างเนี้ย ค่าก่อสร้างเนี่ยห้าล้านอย่างเนี้ยงบประมาณหกเจ็ดล้าน ประชาชนบอกว่าไปซื้ออะไรมาแพงนักหนาใช่ไหมภาษีของเขาเขาสงสัยได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าข้อมูลเราสามารถที่จะเปิดเผยให้กับประชาชนได้เนี่ยมันก็ไม่เกิดปัญหาดิครับ พอลงไปตรวจแล้วทีนี้ถามว่าจังหวัด จังหวัดเสียหน้าเสียชื่อนะครับไม่ใช่เหตุเกิดและสุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์เมืองคนดีเกิดแต่สุราษฎร์อย่างนี้ครับ เราสตรองเราก็ไม่ส่งสเปสปะนะครับ ข้อมูลเรากลัวจังหวัดจะเสียเหมือนกันนะครับ ส่งผิดส่งถูกไม่เอา ที่ผมบอกให้เปิดช่องทางแล้วก็ทางจังหวัดจะต้องสกรีนก่อนนะครับว่าไอ้เคสแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะ ให้ ข้อมูลได้ไหมถ้าไม่ให้ได้ โทรไปเลยครับผมเข้ามานะครับสตรองเนี่ยมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้ไม่ให้ได้ผมเข้ามาข้อมูลได้นะครับผมก็ประสานไปทางปปชปปทได้นะครับเอาเป็นเบื้องต้นก่อนก็แล้วกันนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ
ครับเชิญเชิญ มีไหมครับ ขอบคุณนะครับก็เอาผ่านไปนะครับ
สำนักงานการจังหวัดนะคะ ขอชี้แจงช่องทางที่สามารถเข้าไปดูรายการจัดซื้อจัดจ้างของจังหวัดสุราษฎร์นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ หน่วยงานมีโครงการประกาศเชิญชวนนะคะ
ผมขออนุญาตอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อเป็นการที่ที่เราจะได้ พูดยกตัวอย่างและมันจะเห็นภาพนะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกหน่วยงานทุกคนนะครับรู้จักโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ เคยเห็นไหมครับที่ตึกที่ตั้งโดอยู่นะครับกี่ปีแล้ว อาการผู้ป่วยนะครับตรงนั้น รู้สึกว่าจะ กี่ชั้นแล้วพี่มิน เก้าชั้นนะครับ เจ็ดแปดปีแล้วนะครับผมถามว่ามีที่ไหนครับเวลาเขาทำโครงการเนี่ย ขอขยายไปได้เจ็ดแปดครั้งเก้าครั้งสิบครั้งมีนะ มีไหม แล้วถามว่าตรงนั้นเป็นสี่ห้าร้อยล้านเนี่ยประชาชนไปใช้บริการไม่ใช่เฉพาะสุราษฎร์นะครับ มาหลายจังหวัดชุมพรก็มานะครับตรง คือมาทั่วไปหมดเนี่ยผมถามว่ามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นไอ้ไอ้อะไรเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกล้วยไม้มันขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ขึ้นไกลแล้วตั้งไว้เจ็ดแปดปีนะครับผมถามว่าเนี่ย หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่มีนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีครับ เขาเห็นไหมครับ เขาไม่เห็น ทำไมสตรองเราเห็นนะครับ แล้วเวลาสตรองลงนะครับปปชลงปปทลงเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโรงพยาบาลนะครับ วันที่ลงไปตรวจหลังจากนั้นแล้วยกเลิกสัญญานะครับอ้าวทำไมยกเลิกได้ครับเวลาเราไป ทำไมไม่เดไปสักสิบปียี่สิบปีอะครับตั้งไว้ให้จนนกนางแอ่นขึ้นนะครับ นี่คือภาคประชาชน ถ้าเราไม่กระตุ้น ภาคส่วนมันไม่ทำงานนะครับ มันง่อยไปหมดอ่ะ ไม่ใช่ว่าโครงการเราไปเปิดโครงการไปเปิดไอ้ ตัวโครงการแล้วมันจะสำเร็จมันจะสามารถที่จะบังคับหน่วยงานราชการหรือภาคส่วน ให้ไปทำหน้าที่ตรงนั้นได้ไม่ใช่ครับ บึงขุนทะเลนะครับใครไม่รู้จักบ้างครับ โครงการตั้งห้าร้อย ห้าร้อยล้านห้าร้อยกว่าล้านนะครับสี่ร้อยเก้าสิบหกล้านรู้สึกว่า ผมถามมาตอนนี้ท่านไปดูครับมันเสร็จแล้วยังครับ เสร็จแล้วยังครับ ทั้งที่ STRONG นะครับลงไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับ ลงไปกับปปทปปชเราก็ลงทุกครั้ง ถนนไปดูได้เลยครับตอนนี้ถนนที่ว่าเข้าไปในตัว ตรงนั้นเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เรามีเจ้าหน้าที่นะครับ มี เราไปเปิดไว้ที่ท่านว่าทางคลังบอกว่าไปเปิดนู้นเปิดนี้นะครับประชาชนเปิดได้แต่ทำได้หรือเปล่าครับ ถ้าภาคส่วนมันไม่ขับเคลื่อนนะครับ ถนนลงไปวันนั้นทำ ไปไปทำทำลายกันเนี่ยผมลงไปกับปปชผมก็ลงด้วย STRONG ก็ลงไปด้วย บอกว่าเดือนกุมภาไปดูครับกุมภาเสร็จแล้วยัง มันทำที่ไหนอะครับ แล้วเที่ยวทิ้งไปให้หน่อยฮะนู้นเอาฝ่ายนู้นฝ่ายนี้โยธาบ้าง ไม่รู้อะไรนะครับมันไปติดขัดไปติดเอาทางไปติดเสาไฟฟ้าแล้วทำไมไม่ตรวจก่อนเวลาทำอะครับ ภาคประชาชนเขามีความรู้สึกเสียใจนะครับเวลาใช้งบประมาณไปเนี่ย โครงการเนี่ย เวลาเราทำโครงการนะครับ STRONG ทำโครงการเนี่ย ผ่านการตรวจสอบนะครับผมทำโครงการของงบประมาณของกองทุนปปชไปใช้กับ ทีมงานชมรม STRONG นะครับ กรวดถี่ยิบนะครับถูกต้องนะครับ แต่ถามว่าโครงการของอบตอย่างนี้ไปลอกเข้ามายังผ่านเลยฮะ มันเป็นไปได้ยังไงครับ เป็นไปได้ด้วยครับ นี่คือภาคประชาชนที่สะท้อนผมสะท้อนอย่างนี้ที่ไหนผมก็พูดอย่างนี้ครับ เพราะมานั่งถ้ามันไม่พูดเราก็ไม่รู้ครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรบ้างในพื้นที่อ่ะ ในพื้นที่ผมรู้นะครับจำนวนเราก็อยู่ขวางอยู่ทุกพื้นที่ แต่ถ้ามาแล้วนั่งขวางนั่งขวางอย่างเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับผมมากี่ครั้งแล้วก็อยู่อย่างนั้น ก็ยังโดโดโดอยู่งั้นนะครับ อนุสาวรีย์เต็มไปหมดนะครับถึงท่านก็เคยเห็นนะครับไม่ใช่ไม่เคยเห็น แถวชัยยาไปทำ ที่ไปกรวดลงไปกรวดบางทีมันมันหมดสภาพนะครับในภาษีนี่ไม่ใช่ถูกๆด้วยนะครับภาษีบางทีเป็นหกเจ็ดสิบล้านนะครับ เป็นยี่สิบสามสิบล้าน มันไม่มีใครเห็นเป็นไปได้ยังไงครับผมไม่เชื่อ ที่ผมบอกให้เปิดช่องทางไว้ ให้ชมรม STRONG เนี่ยผ่านไปทางปปชปปทแล้วเนี่ยสามารถที่จะผ่านจังหวัดด้วยเนี่ย ให้ท่านได้ลืมรู้ตามโอ้จริงเว้ย ลงไปตรวจแล้วมันจริงไหมที่ STRONG เห็นเนี่ย ถ้ามันไม่จริงเนี่ยมาฟ้องผมได้เลยครับ ทุกอย่างที่มีข้อมูลไปเนี่ยผมรับผิดชอบ ในฐานะประธาน ชมรม STRONG สุราษฎร์ธานี ถ้าผมไปโกหกถ้าว่าไปสร้างสร้างให้มันเกิดปัญหากับหน่วยงานราชการเกิดความไม่พอใจแล้วไปทำให้เขาเกิดความเสื่อมเสียนะครับ จังหวัดเล่นงานผมได้เลย เพราะทุกอย่างที่ไปเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไปก่อนนะครับผมถึงจะส่งไป ถ้าท่านทำแล้วทำไม่ได้เอาข้อมูลมาผมจะไปเชิญปปชกับปปทมา แล้วเราจะไปหาทางออกด้วยกัน นะครับ นี่ผมขอเสริมตรงนี้ครับ
ขอบคุณนะครับ